สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าจาก Jordan Brand นะครับ นั่นก็คือ Jordan 85 Racer คู่นี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัวรองเท้า Jordan 85 Racer คู่นี้กันไปแล้วนะครับผม หลังจากนั้นทางผมก็ได้นำมาลองใส่วิ่งใส่เดินใส่ออกกำลังกายต่างๆครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังว่ารองเท้าคู่นี้ใส่วิ่งแล้วจะเป็นอย่างไรเหมาะกับการวิ่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันครับผมสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็มีการนำดีไซน์มาจาก Air Jordan วัน Low นะครับ โดยใช้คู่สีชิคาโก้นะครับ ซึ่งเป็นคู่สีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Air Jordan วัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่น High หรือรุ่น Low นะครับ หากออกมาเป็นคู่สีที่คล้ายกับชิคาโก้หรือว่าสีแดงดำที่เรียกกันว่า Bred เมื่อไหร่นะครับ คู่สีเหล่านั้นเนี่ยก็จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และก็ใน Jordan 85 Racer เนี่ยได้นำคู่สีของชิคาโก้นะครับที่เป็นสีขาวแดงนะมาใช้งานในรุ่นนี้กันอย่างเต็มๆนะครับ ซึ่ง Jordan 85 Racer เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนวัสดุ upper ใหม่หมดนะครับ รวมถึงระบบต่างๆของรองเท้าเพื่อให้เหมาะกับการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับผม ซึ่ง Air Jordan วันเนี่ยได้ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ นับถึงตอนนี้เนี่ยก็ สามสิบสี่ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับที่ออกมา ซึ่งแน่นอนว่าเทคโนโลยีต่างๆของทาง Nike เนี่ยก็มีการปรับปรุงพัฒนามาตลอดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนำเทคโนโลยีใหม่ๆของทาง Nike นะครับมาใช้งานเพื่อให้เหมาะกับการวิ่งการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ เริ่มจาก upper กันก่อนเลย upper เนี่ยมีการใช้ตัวหน้าผ้าที่มีความโปร่งใสนะครับมาแทนวัสดุหนัง ซึ่งหน้าผ้าแบบนี้นะครับจะมีคุณสมบัติคือน้ำหนักเบา แล้วก็แห้งเร็วไม่อมน้ำนะครับ หากใครที่ติดตามวงการวิ่งนะครับจะไปนึกถึงหน้าผ้าของ Zoom Fly สาม แล้วก็ Vaporfly Next Percent นะครับที่เรียกว่า Vaporweave นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่อยู่ในวงการบาสเกตบอลเนี่ยก็จะเห็นการใช้หน้าผ้าแบบนี้ใน Air Jordan สามสิบสี่ สีแรกที่ออกมานะครับที่จะเป็นสีเขียวๆก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็มีการใช้หนังสังเคราะห์นะครับที่เป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสีแดงแบบด้าน แล้วก็สีแดงแบบมันวาวนะครับ ซึ่งก็จะมีประมาณ สาม จุดก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงส้นนะครับ ซึ่งตรงส้นเนี่ยก็มีการใส่ Wing โลโก้นะครับที่เป็นโลโก้ของ Air Jordan ตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับก่อนที่จะมีโลโก้ Jumpman เสียอีกนะครับผมแล้วก็ตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยก็ใส่โลโก้ Jumpman มาให้นะครับรวมถึงโลโก้ Swoosh ของทาง Nike นะครับก็เรียกได้ว่าครบสูตรของ Air Jordan วัน Low เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างบาง แล้วก็รอบๆข้อเท้านะครับก็มีดีไซน์ที่บางมากๆ แล้วก็มีการบุฟองน้ำบางๆข้างในอยู่ใต้ข้อเท้านะครับสำหรับการล็อกกระชับต่างๆ ตัวส้นเนี่ยก็ไม่ได้แข็งนะครับ แต่ว่ามีพื้นชั้นกลางที่เสริมขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาช่วยในเรื่องของการล็อกส้นเท้า พอพูดถึงพื้นชั้นกลางแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ใช้โฟม Cushlon นะครับที่เป็นโฟมของทาง Nike ในก่อนหน้านี้ก่อนที่จะพัฒนาโฟม React ออกมานะครับซึ่งทาง Nike เองก็ได้ใช้โฟม Cushlon ในรองเท้าวิ่งรองเท้าบาสเกตบอลต่างๆ มากมายนะครับเจ้าโฟม Cushlon เนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของน้ำหนักเบาแล้วก็มีความ firm นะครับผมแล้วก็เสริมการตอบสนองต่างๆ ของรองเท้าเนี่ยด้วยการใส่ Zoom Air ที่หน้าเท้านะครับก็จะมีการเขียนคำว่าซูมตรงนี้ ในส่วนของดีไซน์ของพื้นชั้นกลางนะครับก็มาในดีไซน์ของ Diamond Cut นะครับซึ่งทางแบรนด์ Jordan เนี่ยชอบใช้ดีไซน์ Diamond Cut นะครับที่เป็นรูปข้าวหลามตัดต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้งานก็ถือว่าดูค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับส่วนของพื้นชั้นนอกก็ใช้สีแดงแล้วก็มีการใช้ลวดลายที่เป็นแนวขวางทางนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามแล้วก็ตรงส้นเนี่ยมีการยกสูงขึ้นนะครับเพื่อหลบการเสียดสีนะครับสำหรับใครที่ชอบวิ่งลากส้นตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยืดอายุการใช้งานออกไปอีกนิดนึงนะครับผม เอาละเรามาพูดถึงในเรื่องของการใส่วิ่งกันบ้างนะครับสำหรับการใส่วิ่งเนี่ยใส่ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกถึงความแข็งของหนังสังเคราะห์นะครับตอนใส่วิ่งครั้งแรกเนี่ยตรงนี้นะครับจะกดที่หลังเท้าของผมนะครับซึ่งอาจจะเกิดกับผมแค่คนเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยจะมีการเผื่อไซส์ของทาง Nike มาเพิ่มอีกประมาณหนึ่งไซส์นะครับอย่างปกติเท้าผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรผมก็จะใส่ไซส์ สิบ ยู เอส ที่มีความยาว ยี่สิบแปด เซนก็จะเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับแต่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยภายในเท้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเพราะว่ามีการใช้วัสดุหน้าผ้าค่อนข้างที่จะบางนะครับผมและเจ้าตัวหน้าผ้าที่บางตรงนี้นะครับก็มีการยืดหยุ่นที่ดีพอสมควรเลยนะครับผมรวมถึงระบบของเชือกนะครับที่มีรูมาให้ถึงเจ็ดรูนะครับแล้วก็เรื่องของการดีไซน์การร้อยเชือกเนี่ยก็ไม่ได้ปรับมาเรื่องของการวิ่งสักเท่าไหร่นะครับก็ยังคงในรูปแบบเดิมๆก็ถือว่าช่วยในเรื่องของการกระชับของหลังเท้าได้นะครับแต่โดยรวม upper ทั้งหมดในเรื่องของความกระชับเนี่ยผมถือว่าปานกลางนะไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้กระชับแบบมากๆแต่อย่างใดนะครับส่วนของตรงส้นเนี่ยก็เฉยๆไม่ได้มีความกระชับอะไรมากแต่ก็ไม่ได้หลวมมากด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของพื้นชั้นกลางเวลาวิ่งเนี่ยโฟม Cushlon อย่างที่ผมบอกไปนะครับโฟม Cushlon เนี่ยก็มีความ firm แล้วก็น้ำหนักเบานะครับใครที่วิ่งลงหน้าเท้านะครับก็จะได้รับประโยชน์ของ Zoom Air ที่อยู่ตรงหน้าเท้าเนี่ยแบบเต็มๆนะครับซึ่ง Zoom Air ที่ใส่เข้ามาเนี่ยจังหวะลงหน้าเท้านะครับก็มีการตอบสนองได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของแรงส่งคืนเนี่ยถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับในส่วนของ Zoom Air นะใครที่แบบว่าวิ่งแล้วลงส้นเท้าบ่อยๆเนี่ยเจ้า Zoom Air ก็อาจจะไม่ได้รับประโยชน์ของ Zoom Air ที่หน้าเท้าสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกผมก็ให้อยู่ในระดับที่ปานกลางไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมในเรื่องของพื้นชั้นนอกการยึดเกาะอะไรต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยอีกทั้งตัวฐานของ พื้นรองเท้าเนี่ยก็มีความกว้างออกมาอีกนะครับออกจากตัวรองเท้าด้านบนเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งความมั่นคงอะไรต่างๆ คู่นี้ก็ถือว่าโอเคเลยจังหวะเลี้ยวจังหวะกลับตัวนะครับไม่มีอาการโคลงเคงให้เห็น ตรงนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับฐานของรองเท้าที่กว้าง แล้วก็ตัวโฟม Cushlon ที่มีความ firm นะครับในส่วนของน้ำหนักของรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก กรัมในไซส์ สิบ ยู เอส นะครับถือว่าไม่ได้เบาแต่ก็ไม่ได้หนักจนน่าเกลียดเกินไปนะครับโดยรวมนะครับสำหรับ Jordan 85 Racer คู่นี้เนี่ยก็สามารถใส่วิ่งได้อย่างโอเคเลยนะครับสามารถใส่วิ่งได้ตั้งแต่ระยะ ห้า กิโลจนไปถึง สิบ หรือ สิบห้า กิโลได้เลย และนอกจากนี้นะครับด้วยความที่พื้นมีความเรียบนะครับแล้วก็มีฐานที่ค่อนข้างกว้าง สามารถใส่เข้าฟิตเนสนะครับไป training ไปออกกำลังกายต่างๆ เข้าคลาสต่างๆ ผมว่าก็ยังไหวอยู่นะแล้วก็แล้วก็ด้วยดีไซน์ที่สวยงามแบบนี้นะครับก็สามารถใส่เดินใส่เที่ยวต่างๆได้นะครับรวมถึงใครที่อยากได้ Air Jordan หนึ่ง ที่มีความนุ่มมากขึ้น ผมว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของความนุ่มสบายเท้าเลยทีเดียว แต่ว่าความคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เท่ากับ Air Jordan หนึ่ง นะครับสำหรับ Jordan 85 Racer คู่นี้นะครับปัจจุบันเนี่ยทาง Nike ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น Jordan Air Zoom 85 Runner นะครับอาจจะเป็นเพราะทาง Nike อาจจะต้องการให้เห็นถึงเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับที่แตกต่างจาก Jordan แปดสิบแปด Racer Jordan แปดสิบเก้า Racer ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็น่าเสียดายนะครับที่รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้วางจำหน่ายในประเทศไทย เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะครับก็อาจจะลำบากกันสักนิดนึงนะครับอาจจะต้องฝากเพื่อนหรือหาคนหิ้วจากต่างประเทศเข้ามาให้นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับหากคิดเป็นราคาไทยก็ประมาณ สามพันสองร้อย บาทนะครับยังไม่รวมภาษีก็ลองคำนวณกันดูนะครับว่าคุ้มค่ากับตัวรองเท้าหรือคุ้มค่ากับสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอรีวิว Jordan 85 Racer หรือ Jordan Air Zoom 85 Runner คู่นี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้หากใครที่มีคำถามหรือสงสัยอะไรนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมแล้วก็ใครที่ถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง Sneaker Today ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ